ปฏิบัติการเชิงรุกพบความผิดปกติการโอนเงินบัญชีปลายทางนะครับบัญชีม้าเดี๋ยวนี้บัญชีม้า มาในรูปบริษัทแล้ว นะครับนะเดี๋ยวนี้สมัยก่อนบัญชีม้าในรูปบุคคลเดี๋ยวนี้มาในรูปบริษัทยิ่งมีความเชื่อถือมากขึ้นเพราะฉะนั้นใครอย่าไปตั้งบริษัทแล้วเปิดบัญชีม้าระวังติดคุกนะ อันนี้ดาวแปดแฉกเขาลงเมื่อสองนาทีเนี่ย นะครับตำรวจก็จับได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีตำรวจไทยนี่เก่งนะ นะครับเนี่ยไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้เพราะยกเว้นไม่อยากจับ อืมบางคนก็บอกว่ามีตำรวจบางคนไปรับสวยไหมไม่จริงหรอกผมเถียงแทนเลยไม่จริงตำรวจในประเทศไทยสองแสนกว่าคนเนี่ยคนดีทั้งนั้นแหละ นะครับพี่น้องเชื่อไหมนะไม่มีตำรวจคนไหนรับสวยหรอก วิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งก็ไม่มี ใช้บัญชีม้าก็ไม่มีนะอืมเห็นนะเรื่องยอตำรวจเนี่ยผมเก่งนะแต่ความจริงจะเป็นแบบไหนก็พี่น้องประชาชนคิดเอาอะ มันไม่มีอะไรนะที่ตำรวจไทยเขาอยากจะจับแล้วเราจับไม่ได้ยกเว้นเขาไม่อยากจับ นะบ่อนการพนันอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้คุยกับตำรวจ ที่เขาทำคดีเรื่องไอ้บ่อนตะนงตะนวยอะไรต่างๆบ่อนการพนันนะมันไม่มีหรอกคุยพี่เดไม่มีคดีไหนที่ตำรวจจับไม่ได้ยกเว้นไม่อยากจับ บ่อนการพนันตำรวจรู้ทั้งนั้นแหละแต่จะจับหรือไม่จับนะอืมนะครับบางคนบอกไอ้ที่ไม่กล้าจับเพราะก็ส่งทุกเดือนหรือเปล่าผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับตำรวจไทยจะรับสวยพี่น้องเชื่อไหมล่ะผมไม่เชื่อนะอืมตำรวจเป็นคนดีทั้งประเทศอ่ะ จริงไหมครับเอ่อพี่ต่ายผบ.กิติรัตน์ไม่มีหรอกเก็บสวยส่งนายไม่จริงหรอกอ่านะครับไม่มีประเทศไทยตำรวจคนดีๆทั้งนั้นแหละ นะครับนะอืมคนดีไม่มีหรอกเก็บสวยส่งนายเก็บสวยไซเบอร์อะไรส่งนายส่งอะไรไม่จริงหรอกวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งก็ไม่มีนะครับ นะผมไม่เชื่อนะเออนะครับไม่เชื่อนะ นะครับอันนี้ก็เรื่องบัญชีม้านะอืม นะครับเยอะแยะ คือตะกี้นี่ก็มีพวกบัญชีม้าพวกโดนอายัดบัญชีโทรหาผมหลายรายนะคืออย่างนี้ผมอยากจะกราบเรียนนะตอนนี้ผมก็เริ่มชักไม่ค่อยแน่ใจแล้ว ว่าไอ้พวกที่โดนอายัดบัญชีเนี่ยตกลงมันเป็นบัญชีม้าดำม้าเทาม้าน้ำตาลหรือม้าขาว หรือเป็นผู้บริสุทธิ์ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับตำรวจ นะครับเมื่อเช้านี้คุยกับตำรวจ สองสาม คนที่เขาเป็นเขาเรียกอะไรเป็น เอฟ ซี เขาบอกว่าพี่เดส่วนใหญ่มันก็เป็นพวกบัญชีม้าตัวจริงทั้งนั้นแหละแต่เดี๋ยวนี้พวกนี้มันเนียนเป็นพวก call center บ้าง นะครับเป็นพวกม้าดำม้าเทาม้าน้ำตาลบ้างคือเดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องครับ นะครับการจะช่วยเหลือใครบางทีมันดูยากนะเราไม่รู้ว่าบัญชีม้าดำม้าเทาม้าน้ำตาลหรือผู้บริสุทธิ์เดี๋ยวนี้มันแยกกันออกยาก เห็นใจตำรวจเหมือนกันตั้งแรกๆก็มองว่าไอ้หาตำรวจนี่กลั่นแกล้งจะตบทรัพย์เขาหรือเปล่า นะครับธนาคารกลั่นแกล้งเขาไหมแบงก์ชาติกลั่นแกล้งไหมสมาคมธนาคารกระทรวงดีอีกลั่นแกล้งไหมทำไปทำมาเดี๋ยวนี้มันแยกไม่ออกระหว่าง คนดีกับคนชั่วแยกไม่ออกระหว่างว่า ผู้บริสุทธิ์ กับไอ้พวกบัญชีม้าหรือมิจฉาชีพ นะครับ คือเดี๋ยวนี้มัน มันแยกยากพี่น้องครับ ดูไม่ออกว่าคนดีหรือโจร นะครับบางคนก็ใส่เสื้อสูทบางคนก็หน้าตาดีอะไรเดี๋ยวคือมันยังไงเดี๋ยวนี้มันมันแยกยากนะคนดีกับคนชั่ว มันดูยากอะดูหน้าตาอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูการกระทำดูพยานหลักฐานก็เริ่มจะเห็นใจตำรวจเห็นใจแบงค์แล้ว นะเขาบอกว่าไอ้พวกที่นะครับมามาขอเพิกถอนบัญชีเพิกถอนอายัดเนี่ยมาขอปลดล็อกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ มันจะมีลักษณะเป็นบัญชีม้าของแท้ นะครับมันมันดูยากนะคนสมัยนี้หน้าตาดี อาจจะเป็นคนดีก็ได้อาจจะเป็นคนชั่วก็ได้ นะครับแต่ถ้าคนอย่างพี่เดเนี่ย ดูหน้าพี่เดไว้ดูหน้าพี่เวไว้ นะหน้าพี่เดไม่เหมือนกับนะหลวงพ่ออ่าอลงกตนะหลวงพ่ออลงกตบอกดูมาดูดูหน้าหลวงพ่อไว้ นะครับดูหน้าหลวงพ่อไว้อืมนะครับนะดูไปดูมาหลวงพ่อเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว นะครับนะอย่างพี่เดนี่ดูหน้าได้เลยเพราะว่าหนึ่งไม่รับบริจาค เพราะฉะนั้นไอ้ประเภทโกงเงินวัดไม่มีเพราะไม่ได้รับบริจาค นะครับฉ้อโกงประชาชนก็ไม่มีเพราะฉ้อโกงประชาชนมันต้องได้เงินได้ทองจากประชาชนของพี่เดเนี่ยจะมีความผิดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่อง นะครับนะ ฉ้อโกงวายนะครับเพราะว่าวันๆนี้พี่เดก็จะเล่นบทขอรับบริจาควาย เป็นหลักเพราะนั้นพี่เดจะไม่มีเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆเรื่องภาษีอากรอะไรไม่มีเพราะไม่มีรายได้ เช้าขึ้นมาก็ไปไงใส่เสื้อยืดบ้าง นะครับใส่สูทบ้างแล้วก็มานั่งจัดรายการให้ความรู้ประชาชน นะครับก็นะแล้วก็ไม่ได้ขอเงินขอทองอะไรอย่างมากขอแต่ไวน์เหล้าขาวก็ไม่ได้ขอ นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องส่งเหล้าขาวมานะ นะครับนะเพราะนั้นใครฟังรายการพี่เดชไม่มีส่วนได้เสียอะไรอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับรายการดัง นะครับไม่ได้เกี่ยวกับรายการทอล์กโชว์อะไรต่างๆไม่เกี่ยวแล้ววันๆไม่ต้องมานั่งปั่นกระแสนะโอ้ยนั่งชุมนั่งประชุมกองบก ปรากฏวันนี้ไม่มีข่าวเลยเอาเดี๋ยวเรามานั่งปั่นข่าวปลอมข่าวเท็จกันดีกว่า วันนี้เราจะแฉใครดีอ่ะอ่าแฉหลวงพ่อวัดนี้นะ นะเราก็ปั่นมันไปเลยว่าหลวงพ่อวัดนี้มีเมียมั่วสีกานะนะครับ เออแล้วก็โทรไปช่องนั้นช่องนี้เอามึงเห็นด้วยกูไหมเอาเริ่มปั่นกระแสด้วยกันเอาโทรไปหาอาจารย์คนนี้ นะอาจารย์คนนี้ก็บอกหลวงพ่อหนีออกนอกไปแล้ว เอาโทรไปหาทนายอีกคนหนึ่งอ่าผมมีหลักฐานพร้อมแฉแม่ ทำงานกันเป็นทีมสักพักใครเปิดล่ะอืมเราเปิดไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องหมิ่นประมาทเราก็ไปไงแพลมๆไว้ก่อนเอาเพจ dark เพจ dark เริ่มต้นเปิดประเด็นครับ พอเพจ dark ปุ๊บเราก็ไงงับเลยครับ นะแบ่งหน้าที่กันทำเราก็โพสต์เลยหลวงพ่อวัดดังอะไรต่างๆแล้วก็อะไรมั่วสีกา พอสักพักเราก็บอกว่าอะไรอ๋อตกลงไม่ได้มั่วสีกาแล้วครับข่าวของเราคือข่าวปลอมที่เราปั่นขึ้นมาเพื่อเรียกยอดวิวยอดไลค์สังคมไทยเป็นอย่างนี้ นะครับคนก็ซวยพระก็โดนด่าไปมั่วสีกาสรุปแล้วข้อหามั่วสีกาตกไปแล้ว นะครับข่าวปลอมของบรรดาสื่อพวกนี้ก็จบไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงว่าโกงเงินวัดอืมเอาสลิปมาเงินออกจากวัดไปเข้าบัญชีสีกาอ้าวโอ้นะครับอ่านะครับอันนี้ก็ติดคุกแน่ครับอืมนะครับเราก็ว่าไป นะครับอันนี้ก็ลักษณะของการ ปั่นกระแสนะครับนะเต้าข่าวขึ้นมาใส่ร้ายชาวบ้านเขา อ้างว่าเป็นการนำเสนอข่าวเพื่อประชาชนความจริงเปล่าไม่ใช่ละนำเสนอข่าวเพื่ออะไรฮะเรตติ้งของเขาโฆษณาเข้าคนดูได้เอ้ามาโฆษณาช่องผมไหมโอ้โหคนดูดูสิครับเนี่ยเมื่อเช้านี้ผมใส่ร้ายพระไปนะครับมั่วสีกาไปเนี่ยโอ้ยคนดูเป็นล้านนะครับสปอนเซอร์เข้าเลยสบายนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำมาหากินของพิธีกรนักข่าวบางคนบางช่อง เป็นส่วนน้อยนะฮะแต่ส่วนใหญ่เป็นคนดีนะนะครับแต่ย้ำนะไม่ใช่กรรชัยนะ กรรชัยนี่เขาไม่ทำในเรื่องแบบนี้ข่าวปลอมข่าวเท็จเขาไม่ทำหรอก นะครับมีแต่ข่าวจริงกรรชัยนะฮะ นะครับนะเพราะนั้นก็ฝากไว้ อืมนะเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยนี่กรรชัยเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไอ้พวกนี้เขาเรียกว่ากันเชียง นะครับกันเชียงก็คือไปเรื่อยนะครับคือไม่ใช่กรรชัยกรรชัยก็ไม่มีอะไร นะครับเนี่ยข่าวแบบนี้ไม่มีแล้วก็แล้วก็ลือนะพระมีเมียอ่ามั่วสีกาสุดท้ายเป็นไงไม่มี นะครับนะนะครับหรือเอาข่าวพวกผู้วิเศษบ้างอะไรบ้างนะคนไหนเป็นพวกหมอดู นะพลายกระซิบ ปลุกเสก นะครับอ่าร่างทรงก็ไปไงรับจ้างเอามาปั่นให้มันดัง ก็เก็บครั้งละสองสามแสนครับ นะครับเก็บครั้งละสองสามแสนออกรายการพวกนี้ เนี่ยพระดังๆเนี่ยออกรายการดังครั้งละสองสามแสนนะ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็สมัยดิไอคอนก็มีมีข่าวเงี้ย ไปออกรายการนะค่าใช้จ่ายในการออกรายการเขาบอกครั้งละสองสามแสนพอดีผมเป็นที่ปรึกษาพวกเอเจนซี่สองสามแสนนะ นะครับสองสามแสนแล้วก็ไปไงแล้วก็ปั่นกันไปโอ้ย พลายกระซิบคุยกับวิญญาณปลุกเสกเลขยันทายแม่น นะอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ครั้งละสองสามแสนพิธีกรเจ้าของรายการรวย แต่ประชาชนซวย นะครับ นะครับเนี่ยนี่คือเราต้องอรู้ทันสื่อ นะครับใครอยากออกทีวีก็เอาตังมาสองสามแสนออกได้หมดนะเดี๋ยวเราปั้นเลยจากคุณ นะจากเป็นโจรกลายเป็นพระเอกเลย นะเอาโจรมาปั้นไอ้นี่อะไรเคยหลอกลวงประชาชนมาเป็นหมอดูเดี๋ยวเราปั่นให้เอามาสักสองสามแสน ก็ปั่นให้ นะครับเอาเรื่องทูตผีปีศาจนะคุยกับวิญญาณหมอผีร่างทรง นะผู้วิเศษมาก็ครั้งละสองสามแสนสบายครับ นะครับคนดูก็มีนะครับนะค่ารับจ้างก็มี นะครับมีหลายอย่าง นะครับเรตติ้งก็ได้โล่ก็ได้บางบางช่องรับโล่ก็เป็นว่าเล่นเลย นะครับเป็นคนที่นำเสนอข่าวเพื่อสังคมเปล่าเราแม่งปั้นข่าวตลอด นะครับนะแล้วก็แล้วก็เนื้อหาไม่มีสร้างตัวละครขึ้นมาเป็นตอนๆไปวันๆแม่งช่องมันมีข่าวเดียวบางทีทั้งเดือนมีแต่ มีมีข่าวเดียว ทำเป็นนิยายเป็นละครไปเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องฉลาด อืม